สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่บริณใหม่ของเรานะผมบรินี้ผมว่านะสาคัญมากเลยนะเตะตรงตรงสีนะครับผมะต้ตรงตรงโปนะครับผมเนีนะสีนะครับโป้มแต่แต่ลุมปรินี่คือยิงรินโปสํคัญสคัญมูจนุนนะผมเลยต่อจิงเตอต์จำลองนะฮะโปตะบงกี้คือโป้บอลลี่นงกยานะสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองนะครับผมสี เหลืองนะฮะสีเหลืองประทานโป๊กโอ้เหลืองนะครับผมนะผมชอบสีเหลืองนะครับสีเหลืองนะครับผมต่อที่เน๊ะปวดกี่เนาะปวกระชุกนะฮะปวกระชุกอย่างนี้นะฮะสีชมพูนะฮะสีชมพูประธับโป๊กกะกระชุกนะผู้หญิงชอบอะไรผู้หญิงชอบสีชมพูนะฮะสีชมพูนะครับผมนะโปวกะกระชุกต่อที่นะสีฟ้านะครับผมสีฟ้าประธับโป๊กที่ สีมีนะครับผมนะสีฟ้านะฮะสีฟ้าประดับโปรตีสเมีนะครับผมต่อีปนะสีส้มนะฮะสีส้มประดับโปรตึโปรตึกรดนะสีส้มนะสีส้มประดับโปรตึโปรตึกรดเนี่ยนี่ก็ชอบเหมือนกันนะครับผมต่อีปนะสีเขียวนะฮะสีเขียวนะสีเขียวประดับโปรใบตองอะไรว่นโปรเขียวเนี่ยยิงตาอแต่จะล้มก็เนี่ยว่าไงโปรเปร克拉ยงอาย จริงนึกสมานคนใดนะอ๋อเพศชายอ่าเศรษฐีนึงเพศชายเข้ามาจริงสีเขียวคือปวกเขียวหน่อไงนะแต่เป็นแบบไหนของไงสีเขียวนี่คือป๋อป๋อไม่ต้องไงป๋ออ่าดุจลับจิกนะโอเคนะสีแดงนะสีแดงนี่ป๋อกรอประกอบหอมเนี่ยนะสีแดงผมชอบสีแดงนะฮะผมชอบสีสีแดงนะครับผมต่อไปนี่สีม่วงนะฮะผมสีม่วงนะสีม่วงคือป๋อป๋อสวายนะผมสีม่วงนะฮะป๋อสวายต่อไปนะ สีน้ำเงินนี่นี่บัตรปัวคิวเนี่ยสีน้ำเงินน้องประธานโป้ปัวคิวนี่เนี่ยนะเคยมีจิการก็สีน้ำเงินนะนสีแดงนะสีสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินนะฮะนี่สีเงินก็ว่าได้หมดเลยนะฮะโป้ปัวคิวต่อไปนะสีขาวนะสีขาวประธานโป้ป ok ัวซอนะนี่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 สีขาวนะฮะผมโป้ปัวซ้อต่อไปนะสีดำนะสีดำโป้ปัวเขม่าเนะนี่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 งสีดำนะฮะยังไงผมชอบใส่เสื้อสีดำนะฮะ ต่อเนีนะสีเงินนะโปโปประนะสีเงินโปโปประนะสีเงินนะโปโปประสีสีกี่เนาะสีทองนะสีทองโปโปเมียนะสีทองนะสีทองนะโปโปเมียนะสีเทานะสีเทาปรปลว่าโปประโปแปรนะครับสีเทานะครับทีเนาะต่อทีเนะสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลปลาปูโปเท่าหมู่บ้านไหนสีน้ำตาลนะฮะ โอเคมีปปะปะในหัวเลยต้ายิงเติมประโยคออกกันเลนะคนชอบสีอะไรนะฮะคนชอบสีอะไรไม่เอ่ใจเจ็บปวดอีกแล้นะเนี่ยเจ็บเจ็บปวดปวดไว้คนชอบสีอะไรหรือก็คนชอบสีอะไรนะยิ่งใช่จังวันเสาจิตประโนะผมนะจิตสไลด์ดิปิชาณนะผมชอบสีชมพูนะฮะผมชอบสีชมพูนะชมช่วยเจ็บปวดก๊าซกาชุกนะครับผมผมชอบ <Net> ใส่เสื้อสีดำนะฮะผมชอบใส่เสื้อสีดำนะแปลดักชมโจจัดไปเอาโปปมาเลนะผมนึกชมนะชอบโจจัใสเอ่อเปะนเสื้ออา <protest antes> สี <experience> ดำโปปมานะครับเคยังเมียนแบบบ้านตงให้บ๊อบโอนอายเติร์ดฟูรลอมหารคนไอทายชอบสีอะไรนะฮะคนชอบสีอะไรสามารถคอมเน อยู่ข้างล่างได้นะฮะผมเนาะจึงบางคนอาจคอมเมนต์นข้างกรางบ้าบานเน๊จึงยืมเตอร์มินอลบนรองเท้าบัวในระเบียรอารมณ์โบราณจานดองนะครับจึงอย่างสีนะฮะอันโปูเลิยงทอมสีนะครับผมประทาโปนะครับสีเหลืองนะฮะสีเหลืองประทาโปโปเรื่องนะฮะสีชมพูนะฮะผมสีชมพูประทาบปกะแกาชูกนะสีฟ้านะฮะสีฟ้าประทาโปูพลตส เต่อตินะสีส้มนะฮะสีส้มประถาโปตึกตึกโรยนะสีส้มนะฮะต่อตินะสีเขียวนะฮะสีเขียวนะสีเขียวประถาโปใบใบตองนะครับผมสีเขียวนะฮะต่อตินะสีแดงนะฮะสีแดงประถาโปกรอครอหอมนะฮะสีแดงนะฮะต่อตินะสีม่วงนะฮะสีม่วงอะไรม่วงเนี่อ่านเดือดหรือเฉาะตินะสีม่วงประถาปปุ๊บสไยนะผู้หญิงคิดว่านะ คนที่ชอบสีม่วงนะเป็นคนที่หลายใจนะฮะจิมูได้สาว่าจะเจ้านะฮะสีม่วงนะฮะใช่ไหมโอเคสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินประทะโบคิววงอะไรนะโบกิวนะฮปวดติกบิ๊กนึงนะโอเคสีขาวนะฮะสีขาวประทะโป๊ปวซอนะสีขาวนะฮะสีดำนะฮะสีดำนะสีดำประทะโป๊ะมาเลยนะฮะสีเงินนะสีเงินประทะโป ปรสีงเงินนะฮะสีทองนะฮะสีทองประดบโป๊ะผมมีนะสีทองนะฮะเคสีเทานะฮะสีเทาประดบโป๊เปราะประแพรนะฮะต่อที่นะสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลประดบโป๊โป๊ะเทนาอดนะครับผมนะต่อยิงตวเตอร์เบยอนะคนชอบสีอ,อะไรนะคนชอบสีอ,อะไรประดาเนี่ยจุดจุดสีเก๋ ภูมชอบสีชมพูนะประเด็นช่วงจุเจ็บปวดขาชูกนะไอหลุมหักเยอะคือบอบอ่นจุดเจ็บปวดก็บอบอุ่นของบรรดากราวนะคนชอบสีอะไรนะบริสุทจิตเราอย่างใดแต่ภูมชอบสีบริสุทธิสจตราอย่างใดดิชั่นหรือก็ชั่นชอบสีนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับการตั้งใจแล้วก็เจอกันวันที่ถัดไปนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย